สวัสดีครับ วันนี้เซลล์ขลุ่ยนะครับนำรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาตกแต่งนะครับ ตัวรถรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น X Series นะครับ รุ่น Speed ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ สีนี้เป็นสีใหม่นะครับเขาเรียกว่าสีเทาแลมโบหรือสีเทาโอเปกนะครับ ลูกค้าออกรถคันนี้นะครับนำมาเปลี่ยนล้อแม็กซึ่งเป็นรุ่นใบพัดสีแดงนะครับ ขนาด เก้าจุดห้า ทั้ง สี่ ล้อนะครับ รัดด้วยยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบ นะครับ รุ่นนี้สวยมากนะครับ หล่อๆกันไปเลย ออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับ สามารถทักหาพี่ขลุ่ยได้นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพ ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับ เรามีไฟแนนซ์หลากหลายในการทำสัญญา และยินดีบริการลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ คันนี้ตกแต่งเรียบร้อยนะครับ โหลดหน้า สอง หลัง สี่ จัดแบบ